สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่ง แล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับในเรื่องของการ ที่สโมสรเนี่ยมีการประกาศยืนยัน 100% นะครับว่ามีการบรรลุข้อตกลง การคว้าตัวแอนโทนีได้แล้วอย่างเป็นทางการนะครับถึงแม้ว่าแฟนผีจะมีการรู้กันก่อนหน้านั้นเพราะว่านักข่าว ดังๆเนี่ยได้มีการการันตีเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ว่าทางสโมสรก็เอามาประกาศอีกรอบหนึ่งนั่นแหละตามพิธีการนะครับก็ตอนนี้มัน 100% แล้วแหละนะครับมันอาจจะเหลือเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆนะครับก็ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับสุดท้ายก็จบกันได้ด้วยดีนะครับเรื่องของเม็ดเงินราคาค่าตัวต่างๆก็อยู่ประมาณ100ล้านยูโรอย่างที่เราทราบกันบวกกับโบนัสต่างๆตามเงื่อนไขนะครับโอเคตามนี้นะครับเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยมีคนถามกันเข้ามาเหมือนกันซึ่งตามการคาดการณ์เนี่ยค่าเหนื่อยมันแต่ละเว็บไซต์หรือว่าแต่ละสื่อเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับผมไปตามดูอยู่นะฮะค่าเหนื่อยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะหรือบางสื่อเนี่ยก็มีการบอกว่าประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมันยังไม่นิ่งเลยครับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยรอติดตามมันดูนะครับว่าจะออกมาเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้เรื่องของแอนโทนีแล้วก็ในรายของบาตินดูบัฟสกานะครับที่มีการ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับก็มีข่าวช่วงท้ายๆของตลาดนะครับเป็นข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมาจากคอเรเล่เดลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่านาโปลีเนี่ยได้มีการแจ้งเรื่องของเม็ดเงินเกี่ยวกับการที่ถ้าเกิดแมนยูสนใจคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยต้องมาในราคาอยู่ที่130ล้านยูโรแล้วก็อาจจะมีการบวกเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดแมนยูต้องปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดมาให้ยืมตัวแล้วก็จะมีเรื่องของเม็ดเงินอีก130ล้านยูโร ให้กับทางนาโปลีถ้าเกิดคุณอยากได้วิกเตอร์โอซิมเฮนจริงๆนะครับแน่นอนครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูใช้งบประมาณไปเยอะแล้วนะครับการที่จะไปซื้อทุ่มเงินหนักๆอีกรอบเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับมันเป็นเรื่องยากแล้วกันสุดท้ายเนี่ยก็แมนยูน่าจะบอกปัดกันไปตามระเบียบนะครับเพราะว่ามันต้องเสียโรนัลโดไปอีกนะครับรวมถึงเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวระดับสูงแมนยูสู้ไม่ไหวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อาจจะเป็นไปได้ในช่วงตลาดนัดถัดไปนะครับอาจจะมีการบ้าทุ่มก็ได้สำหรับแมนยูเราทราบกันดีนะฮะเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เราก็ใช้ไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ130ล้านยูโรเนี่ยเชื่อว่าแมนยูน่าจะมีโอกาสนะครับแต่ว่าต้องเป็นตลาดรอบหน้านะครับส่วนโจนาธานชไลเกอร์นะครับนักข่าวสายแมนยูเนี่ยก็ออกมา confirm ครับเรื่องของการที่แมนยูจะไปยืมตัววิกเตอร์โอซิมเฮนหรือว่าไปดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับคือนาโปลีไม่ปล่อยอยู่แล้วครับนี่คือนักเตะคนสำคัญของทีมด้วยนะฮะจะมาปล่อยยืมแบบง่ายๆก็คงไม่ใช่นะครับมีแต่ถ้าเกิดอยากได้คุณต้องมาในเม็ดเงินมหาศาลจริงๆนะครับขณะที่เรื่องของทางเซอร์จิโนเดสนะครับมีประเด็นออกมาพูดคุยกันเหมือนกันนะฮะ ก็มีรายงานออกมานะครับจากสกายปอร์ตแล้วก็เคอราดโรเมโรแล้วก็เทเลกราฟด้วยนะครับซึ่งเอาฝั่งของเคอราดโรเมโรก่อนแล้วกันนะครับนักข่าวคนดังของฝั่งบาร์เซโลนามีการ confirm นะครับว่า Manchester United เนี่ยมีการให้ความสนใจเซอร์จิโนเดสจริงนะครับแล้วก็อาจจะมีการยื่นข้อเสนอในช่วงวันที่ท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้นะครับในช่วงแบบเวลามันแบบใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ดีลเซอร์ไพรส์นะครับเป็นแบ็คขวา เป็นนักเตะรายสุดท้ายที่คาดกันว่าน่าจะเข้ามานะครับสกายปอร์ตของฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ให้เหตุผลคล้ายๆกันนะครับแมนยูเนี่ยกำลังสำรวจถึงความเป็นไปได้ ในเรื่องของข้อตกลงในการคว้าตัวเซอร์จิโนเดสนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเดสเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แมนยูเนี่ยจะปล่อยวันวิซาก้าให้กับเวสต์แฮมหรือว่าคริสตัลพาเลซที่ให้ความสนใจนะครับในช่วง วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอย่างชัดเจนนะฮะมันเป็นการแบบสำรวจถึงความเป็นไปได้แต่แน่นอนครับว่าดีลวันสุดท้ายเนี่ยมันจะทำงานค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะมันมีเวลาเหลืออีกแค่วันเดียวแมนยูต้องรีบตัดสินใจแล้วก็ต้องรีบยื่นเอกสารเอาไว้ก่อนนะครับ ขณะที่เทเลกราฟเนี่ยบอกว่านอกจากแมนยูสนใจเซอร์จิโนเดสแล้วเนี่ยแมนยูยังสนใจโทมัสมูนิเยด้วยนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ย มีเรื่องของการเปิดโอกาสให้ย้ายทีมได้แบบยืมตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูต้องการก็สามารถไปดึงตัวมาได้ไม่ต้องซื้อขาดนะครับถ้าซื้อขาดในรายของเดสเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะประมาณ20ล้านยูโรแต่ถ้ายืมตัวก็สามารถดึงได้เช่นเดียวกันอยู่ที่แมนยูแหละว่าจะสนใจแบบจริงจังไหมว่าจะสนใจเดินเรื่องในช่วงวันสุดท้ายหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นดีลสุดท้ายอย่างที่บอกกันไปนะครับสำหรับตลาดรอบนี้ของทางแมนยูนะฮะทางไซมอนสโตนนะครับไซมอนสโตนเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่แมนยูเนี่ยเซ็นทั้งมาตินรูบัฟสกาแล้วก็แอนโทนีเนี่ยคืออาจจะเป็น2ดีลสุดท้ายในช่วงตลาดรอบนี้นะครับแล้วก็ในช่วงวันท้ายเนี่ยนะฮะวันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นการเคลียร์เรื่องของนักเตะที่จะเป็นขาออกซะมากกว่านะครับซึ่งขาเข้าเนี่ยอาจจะเป็น2ดีลสุดท้ายนะเขาไม่ได้บอกว่าตลาดรอบเนี้ยมันจบแล้วนะครับมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้คือนักข่าวดังๆหลายๆคนเนี่ยเขาเหมือนกับยังไม่สามารถ confirm ได้อะเขาจะใช้คำว่าอาจจะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์จริงๆแหละอาจจะเป็นแบ็คขวาหรือว่ากองหน้าก็ได้แต่ว่า กระแสข่าวตอนที่ผมเช็คข่าวช่วงเช้ามืดเนี่ยมันมีกระแสไปที่แบ็คขวานะครับก็คือโซจิโนเดสนี่แหละที่มีข่าวหนักสุดนะครับส่วนขาออกเนี่ยมันก็มีข่าวเหมือนกันครับเมื่อวานนี้นะฮะก็มีการ confirm เรื่องของการปล่อยเมสลี่อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวจะมีในรายของเจมส์การ์เนอร์ที่อาจจะเป็นข่าวออกไปอีกการ์เนอร์เนี่ยคือยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าแบบถาวรแต่ว่ามันมีโอกาสไปแบบถาวรเหมือนกันเพราะว่านักเตะเนี่ยเหมือนกับต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอละหาที่ที่มันมั่นคงกว่านี้นะครับไม่ใช่แบบว่ายืมตัวแล้วก็โยกไปโยกมาแบบนี้นะครับส่วนนักเตะรายอื่นก็จะมีข่าวออกเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับจะมีการจัดการในช่วงวันสุดท้ายของตลาดด้วยนะครับส่วนดาวรุ่งอย่างซีดานอิกบาวนะครับโจนาธานชาเลเกอร์บอกว่าเทนฮากเนี่ยชื่นชอบดาวรุ่งรายนี้ครับถึงแม้ว่าทางซีดานอิกบาวเนี่ยมีหลายทีมสนใจยืมตัวก็จริงนะครับแต่ว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการให้อิกบาวเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับอยู่ในแผนการทำทีมณปัจจุบันเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบบ่อยครั้งแบบสม่ำเสมอเลยนะครับรวมถึงเวลาลงเล่นเนี่ยโอเคคุณอาจจะไม่มีพื้นที่ในทีมชุดใหญ่ให้แต่ว่าจะมีการส่งอิกบาวเนี่ยไปเล่นในชุดไม่เกิน21ปีนะครับหรือว่าทีมสำรองนั่นเองชุดเยาวชนนั่นแหละนะครับบวกกับทั้งถ้าเกิดมีโอกาสโดนดันขึ้นชุดใหญ่ได้รับโอกาสลงเล่นบ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นพวกบอลถ้วยนะครับยูโรปาลีกนะครับหรือว่าบอลถ้วยเล็กๆในลีกนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำไปทำมาเนี่ยดูเหมือนว่าทางนักเตะเนี่ยคือมันน่าจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องได้ละนะครับแต่ว่าพื้นที่ในทีมเนี่ยมันไม่ว่างก็อาจจะมีการพิจารณาปล่อยตัวแบบยืมตัวในช่วงมกราคมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็รอติดตามกันเรื่องของอนาคตของอิกบาวซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะได้ออกไปนะครับแต่ว่าในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นมีโอกาสนะครับส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยนะครับมีการเคาะประเด็นกันออกมาจากบุนโดเดบอร์ติโวนะครับสื่อของสเปนเนี่ยมีการรายงานกันออกมาครับจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูก็ให้ความสนใจอเล็กซานเดอร์อีซักเหมือนกันนะครับดาวยิงตัวใหม่ของทางนิวคาสเซิลนั่นแหละนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็ไม่สามารถปาดหน้านิวคาสเซิลได้นะครับซึ่งข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยนะฮะที่แมนยูยื่นให้กับทางเรอัลโซซิดัดเนี่ยโดนทางโซซิดัดบอกปัดไปนะครับแล้วก็นักเตะก็มาลงเอยที่ทางนิวคาสเซิลอย่างที่เราได้เห็นกันในราคาค่าตัวอยู่ที่60ล้านปอนด์นี่คือรายงานข่าวก็สิบวันออกมาแต่ว่าผมมองว่าโอเคแมนยูอาจจะสนใจจริงแหละแต่แมนยูไม่ได้แบบดำเนินการแบบจริงจังนะครับคือวันท้ายๆเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นเลยนะฮะว่าแมนยูจริงจังในรายของแนวรุกด้านข้างมากกว่าก็คือแอนโทนีนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณกับแอนโทนีไปเยอะเพราะฉะนั้นการจะไปซื้ออีซักเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมมองว่าเทนฮากยังไม่ได้แบบเล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆไงนะฮะแต่ว่าแอนโทนีมันต้องมาก่อนถ้าเลือกอ่ะคืออีซักหรือว่าแอนโทนีแน่นอนครับว่าเลือกได้คนเดียวเนี่ยเอริกเทนฮากเลือกแอนโทนีก่อนอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเป็นดีลที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วกันที่แมนยูเนี่ยก็ไม่ได้แบบไปจริงจังเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทางสื่อสเปนสื่อนี้เขาเล่นมามันก็ฟังได้นะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินหรือว่าเรื่องของออปชั่นที่นักเตะเนี่ยบอกปัดไปนะครับแล้วก็เลือกมานิวคาสเซิลมากกว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ